สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอามันสุขุสุขคนครับผมเต่าแต่แขวแต่ยังนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้มาผมมาพอกับสามทิดนี่แหละครับอยู่ในบ้านนี่แหละสามทิดกำลังสิออกไปหน้าไปเขี่ยไก่อยู่หน้าโคกครับ ครับก็เลยแวะมานี่ครับแวะมาเบิ่งสวนผักของ เพื่อนบ้านนี่แหละครับของอาของอาว เปิดขึ้นไปมันสีดแลน้ำกลนข่อยบ่นี่ ไก่ครับไก่ไก่ไก่เพิ่นมันมันสิเข้าไปในผัก มาทางพี่มาเข้าทางพี่ดีกว่าครับ ไก่มันอยากน้ำกลนมันสิเข้า มันสิเข้าน้ำกลนข่อยไหมได้ไร นี่เป็นมาตำหูกับตำผู้เดียวก็ได้นี่
ว่าเปิดเข้ามามันก็บ่เข้าได้ล่ะเข้ามาแล้วมันซ้ำมันได้มาเห็น
จะไม่เห็น
แต่มันเจียงแม่แต่เดี๋ยวมันเต้นเข้าได้เด้นี่
เต้นเขาจังได
บินเขามันบินขึ้นเลย
โอ้ ครับเพิ่นผักเพิ่นเอาออกมาแล้ว เพิ่นสิปลูก เขาขวดว่าซั่นนะเพิ่นปลูกแล้วล่ะสูบน้ำใส่เพิ่นเหน็บแล้วครับ กะว่าก็สิสงกรานต์พอดี ก็น่าสิกวนอยู่เพราะว่าเขาขวดมันใส่เวลาสองเดือนกว่าครับ ผักกับพ่อมีอยู่ของเพิ่น กะหล่ำดอกงามว่ายังไง ผักกระจอนเพิ่นกับพ่อมีอยู่ ครับกะหล่ำดอกกับพ่อมีอยู่ของ อาของอาวนี่แหละ เพื่อนบ้านนี่นะครับต้องตาต้องม่วนผู้เฮ็ดงานนำกันกับสามทิศนี่แหละ เขาขวดเพิ่นกำลังสิได้หักแล้วครับ เขาขวดอีกพ่อสองอาทิตย์บ่ใหญ่ไร ประมาณสองอาทิตย์ครับเราวะแต่ว่าของคุณยายท่องนั่นชุดแรกนั่นหมดไปแล้วครับตอนนั้นสามทิศก็ยากอยู่บ่ได้ของมาไทยให้เบิ่งของยายท่องมันขายบ่บ่ว่าอาทิตย์หรอกครับหมด สองแปลงเนาะครับ นั่นอีกแปลงนึงกับ สิพร้อมๆกันกับอันนี้ล่ะ เป็นเงินเป็นราคาดีอยู่ครับข้าวโพดมันขายเหมือนยายท่องพอมันสองแปลงเนาะครับ แต่ละแปลงก็เป็นไร่ผลครับ ผักโอ้งามอยู่ เดี๋ยวพ่อได้กินอยู่ เอาผักออกแล้วเอาเพิ่นเอาข้าวโพดลง ที่ใช้สงกรานต์พอดีชุดนี้ ชุดนี้อีกประมาณสองอาทิตย์ จะได้ หักแล้ว นี่ครับ ผักเพิ่นกับพ่อมีอยู่ผักกระจันผักกระจันทุกคนมันปลูกบักเคียแล้วคน เปลี่ยน นี่ผักกระจันกับพ่อมีครับ ดอกไงๆนี่ข้างหน้า บักพริกสลับแล้วครับสลับแล้วเพราะว่า ก็สิได้เก็บผลผลิตมันก็สิ หน้าหนาวมันก็สิใกล้ สิหมดพอดีนะครับช่วงเดือนกุมภาก็สิหมดแล้ว นี่ของตาเอกก็เริ่มบางแล้วเพิ่นก็เริ่มซับเริ่มเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นแล้วครับผัก บักเขียติมันเจ้าใจอะไร บักเขียติ ตรงนี้นั่งมันเราพัก มีแต่ผัก กระหล่ำหัวเรา โอ้มันคุ้มหมุนผลมันคุ้มหมุน ไปไป ใกล้หน้าโคกสามทิศมันครับมันสีสวย มาหอดหน้าสามทิศแล้วครับหน้าโคกแล้วเขียใกล้แล้วครับ นี่นะครับ ให้เขาไทยเทือที่สองแล้วครับนี่พอแล้วบัดนี้ก็เสียเขามายกล่องเลยครับเสียวมัน เสียวมันลงครับ มองนี่เสียวมันลง เขาโพดจังสีลงทางบนเนาะครับ ทางนี้เสียวมันลง เพราะว่าทางทางปลูกบักแตงพุ่นฐานาฝนน่ะ ย่านน้ำมันท่วมครับมันสีเนาทางนี้มันก็ท่วมคือกันแต่ว่ามันก็บ่ใครท่วมคือทางพุ่นครับ บักกอก็ยังมีอยู่พี่น้อง ต้นนี้ได้กินโดนผลรกอยู่พุ่น แต่เว้นกะนั่นละทางผู้นำไฟหมู่บ้านก็กำลังประชาสัมพันธ์ พุ่นละมาน้องคามน้องแอ้งพุ่นละครับ นี่ลำมันก็เอามาแล้ว ลำมันก็เอามาแล้วครับ เอามาตาพุ่นละเพิ่งโน่นหมองสามทิศว่าพุ่นละครับ สีพ่ออยู่ดอกพี่น้องเจ็ดแปดถุงขนาดสีพ่อดอกหน่อยๆนึงบ่หลายครับไล่ไล่ ไล่น้อยๆครับ มื้อนี้ก็สิได้ไป ไปตัดลำมันอยู่อยู่อยู่หมองที่สามทิศเอาม่านแล้วครับอยู่ เทิงโน่นละมองให้พี่สาวแล้วครับสิสิกูมันมืออื่นสิให้เข้าเจ้าไปเอ็น เอารถไปไถให้เราก็เอา ไปขายเลยเนาะครับนี่พี่น้องแตงแย่นั่งเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆแล้วเป็นตะดกอยู่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ ลายอยู่ครับ ปุ่นนะดอกเหลืองนะครับ ดอกเหลืองแล้วดอกเหลืองแล้ว อัปเดตแต่บักแตงนี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ จังสีกัดใหญ่แล้วครับนี่ ก็สิ แต่ไปตัดแล้วมันก็ยากอยู่ครับช่วงนี้ ตั้งแต่อ้อยสามทิศก็เสียหญ้าบ่ทันแล้วนะครับเหลือเหลืออยู่ฟังทั้งพุ่นแล้วครับ ก็ยังยังยังเครื่องนึงอะครับ อีกเครื่องนึงก็ ฟังทางพี่ก็ ก็เสียแล้วแล้วครับก็เลยบ่บ่ทันมีเวลามาไถหมู่นี้ให้ ให้ยายนางครับ นี่ เสียรถไถหน่อยมาไถเองหรอกครับบ่ให้เขามาไถหรอก เราสิปลูกหยังก็จังให้เราปลูกเนาะครับ ก็สิบักทุดินนั่นล่ะ คันเหลือก็สิปลูกข้าวโพด แต่ว่าบักทุดินมันสิได้จากคู่ที่เราแกะแกะในมันไว้เนาะครับ บ่เงียวออกก็สิปลูกข้าวโพดครับ ก็คือสิบ่ทันสงกรานต์หรอก เพราะว่าคือสามทิศว่านแล้วครับบักอันข้าวโพดนะมันใส่เวลาจักหน่อย ประมาณสองสองเดือนกว่านะครับ สองเดือนเกือบสามเดือนพุ่นละ บักแตงก็ใส่เวลาเก็บบ่โดนดอก บักแตงมันบ่คือบักทั่วเนาะครับ บักทั่วนี่จังได้เก็บโดน ปลูกสองคู่นี่ก็เก็บอยู่หมด ปีหมดเดือนครับ เริ่มเป็นดอกเป็นหยังหลายอยู่ของเราเราก็มัดแล้วเราสิมามัดของเราขึ้นดีอยู่ครับ เนี่ยจังเสียมันลงมาครับ เมื่อนี้ช่วงเช้าก็สิเย็นครับแต่ว่าสวยมากก็สิฮ้อนคือเก่าเด้อล่ะ ยามสายๆมานี่โอ้ยเป็นแต่ลิตวนมักแตงหลายพี่น้อง มันนั่น แดดแห้งมันเหี่ยวครับเนี่ยจังเสียใบเขาจนกรอบหมดแต่มันก็เป็นใบแรกเนาะครับ ธรรมดาแล้วมันก็ ใหญ่ไปน้ำเรื่อย ที่แม่โอ้เป็นหน่วยอ้าม ไปครับสามทิศสิเข้าบ้าน ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกไปตัดลำมันซอยพี่สาวครับ ว่าสิตัดให้มันแล้วมื้อนี้มื้อวานเขาก็ไปตัดอยู่ดอกแต่ว่ามันกับย่างหลายอยู่ครับย่าง เป็นเครื่องนึงพุ่นละ ต้องตัดลำหมดออกก่อนเนาะครับจังเสียวรถเอาล่ามา มาอันให้เขาเจ้าไปไถให้ ก็สิให้ว่าสิให้ลุงยัดนั่นแหละครับไปไปไปไถให้ เพราะว่าเพิ่นก็กู้มันเพิ่นแล้วเนาะครับ เพิ่นกู้ของเพิ่นแล้ววันนี่ล่ะ มันตอนนี้ก็ซ้ำมันเป็นราคาครับตอนนี้ก็สามบาท สามบาทกูกลัวเกือบสี่บาทแล้วครับเดี๋ยวนี้ ร้านอยู่รอบ้านสามที่เนาะครับแต่ว่าอยู่หม่องอื่นก็บ่ฮู้หรอกครับ น้ำก็แห้งก็ขอดลงแล้วไปครับเข้าบ้านบัดนี้ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ